ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 791 ตอน หลวงปู่สวงขอบิณฑบาตชีวิตน้อย น้องชายผู้นี้เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เกือบจะทำบาปอย่างใหญ่หลวงที่สุดในชีวิต แต่เหมือนชีวิตของเขายังโชคดี ที่ได้เจอกับป้าคนหนึ่ง มาช่วยยับยั้งบาปครั้งนี้เอาไว้
บ้านเนี้ยเขาเลี้ยงเด็กตั้งแต่40 ปี50 ปีแล้ว เขาทำอาชีพเลี้ยงเด็กโดยเฉพาะเลย เลี้ยงเด็กในชุมชนที่ผมอยู่เนี่ย เลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วจนเด็กไปโตเป็นครอบครัวแล้วก็มี จนยายเนี่ยแก่มากแล้ว แล้วก็มีลูกหลานเขาช่วยเลี้ยงเขาเลี้ยงกันหลายคนแล้วบ้านเขาหลังใหญ่ เป็นเหมือนเนสเซอรี่เลยครับแต่ว่ามันเป็นบ้าน เขาเห็นผมหน้าตาผมเครียดเขาก็เลยถามพ่อน้องทีคือตอนนั้นลูกชายคนที่สองชื่อน้องทีนะ ทำไมหลวงพ่อทีหน้าตาดำทำไมเครียดไม่พูดไม่จา พออีกสัก 2-3 วันแกเลยจับเข่าคุยกับผมว่ามีอะไรบอกยายได้นะวันนั้นเขาดึงแขนผมนั่งลงคือผมกำลังจะเอาลูกเนี่ยใส่รองเท้าแล้วจะออกจากบ้านเขาแล้ว
ตอนนั้นก็คือลูกเราให้เขาเลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับคือลูกคนที่สอง แต่คนที่สามเนี่ยอยู่ในท้องอายุ2 เดือน ยาย เราคุยกันเหมือนพี่น้องเหมือนลูกหลาน มีอะไรบอกยายได้นะ ผมก็เลยตัดสินใจบอกว่าผมตอนนี้เมียผมท้องยาย ผมจะไปเอาออก เขาบอกเขาตวาดผมเด็ดอย่างแรงเลย
ใช่ใช่ใช่
ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่อย่างนี้ยังไปไม่ได้นั่งคุยกันก่อน เขาก็เลยบอกเขามีประสบการณ์คนที่แม่เด็กที่เอาเด็กมาเลี้ยงที่เขาเลี้ยงเนี่ยหลายคนที่ทำแท้ง ชีวิตจากดีๆพังวิบัติเลย ผมก็ฟังมันเยอะนะครับแกพูดหลายอย่าง จนสรุปได้ว่าผมไม่กล้าแล้ว
หรืออาจจะเป็นเพราะกรรมดีในอดีตที่เขาเคยทำมา ช่วยให้เขารอดพ้นจากการทำกรรมในครั้งนั้น หากเขาพลาดพลั้งทำกรรมในครั้งนั้น ที่ใครๆก็เชื่อว่า ผลของกรรมในครั้งนั้นจะหนักมาก และจะยิ่งส่งผลให้ชีวิตเขาลำบากกว่าที่เป็นอยู่อย่างมากมาย และยากที่จะแก้กรรมด้วย ขนาดเขาหลุดพ้นจากการทำกรรมในครั้งนั้นแล้ว แต่ชีวิตของเขา ก็ยังต้องเผชิญกรรมหนักอยู่ ถึงขนาดติดเหล้าอย่างหนัก แถมด้วยโรคมะเร็งอีก จนเขาต้องใช้เวลาถึง3 ปีกว่าจะเลิกเหล้าได้ ระยะเวลา3 ปีนั้นเขาต้องทนทุกข์ทรมานนานมากกว่าที่จะหลุดพ้นมันมาได้ กระทั่งวันหนึ่ง ที่เขาไปที่ห้างแห่งหนึ่ง และได้เจอกับแผงพระเข้า ซึ่งเขาจำได้ดีว่าเป็นแผงที่3ที่เขาไปหยุดยืนดู แค่แวะดูเฉยๆไม่ได้ตั้งใจจะไปเช่าบูชาเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำให้เขาได้หยิบพระผงขึ้นมาองค์หนึ่ง ปรากฏว่าพระองค์นั้น เป็นพระหลวงปู่สวง เป็นพระขุนแผนอุ้มไก่ ในตอนนั้นเขายังไม่มีความศรัทธาหลวงปู่สวง นั่นเพราะว่าเขายังไม่ได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่สวง รู้ก็แค่เพียงผิวเผินเท่านั้น แล้วเสียงของเจ้าของแผงพระก็ดังขึ้นว่า ไอ้หนุ่มเทวดาเขารอเองมานานแล้ว เขาจะให้องค์นี้กับเอง ในตอนนั้นเขาไม่คิดอะไร คิดแต่เพียงว่าเป็นจิตวิทยาของคนขาย ที่ทำให้เราต้องอยากได้พระองค์นั้น แล้วเขาก็เช่าพระองค์นั้นมาด้วยราคา150 บาท แต่แค่ไม่ถึง5 นาที หลังจากที่เขาเช่าพระ ขุนแผนอุ้มไก่หลวงปู่สวงมา ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับเขาทันที เมื่อเขาหันกลับไปมองแผงพระนั้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก้าวออกมาเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น แต่สิ่งที่เขาเห็น กลับสร้างความตกตะลึงให้กับเขาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อแผงพระที่เขาเช่า หลวงปู่สวงขุนแผนอุ้มไก่มานั้น แผงนั้นได้หายไป มันเป็นไปได้ยังไง แค่เวลาไม่ถึง5 นาที ถ้าเขาจะเก็บแผงพระกลับบ้าน ด้วยเวลาแค่นี้ไม่น่าจะทำได้ แล้วสิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไร เขาถึงกลับไม่เชื่อสายตาตัวเอง จนต้องเดินกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ไปเจอว่าแผงพระนั้นหายไปจริงๆ จึงทำให้เขานึกถึงคำพูดของเจ้าของแผงนั้นที่บอกว่า ไอ้หนุ่ม เทวดาเขารอเองมานานแล้ว เขาจะให้องค์นี้กับเอง เรามารับฟังคุณธนวัฒน์เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นกันเลยครับ ธนวัฒน์ ก่อนที่จะมาศรัทธาหลวงปู่สวงเนี่ยเริ่มแรกจากอะไรเอ่ย
จากประสบการณ์สองประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมโดยบังเอิญโดยที่ผมไม่รู้ตัว
อืม
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ ผมรู้จัก เคยได้ยิน ชื่อหลวงปู่สวงเป็นอย่างดีแต่ความถามว่าความศรัทธามีไหมยังไม่มีเลย
อ๋อนานหรือยังนานหรือยัง
ผมยังไม่
ประมาณกี่ปี
ปี 2556
อ๋อ
56เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกเลยคือ 2556 ปลายปี
อืม
ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผม โดยบังเอิญโดยที่ผมเองก็ คิดว่าเป็นเรื่อง ไร้สาระ
อืม
แต่พอมันมีครั้งที่สองทำให้ผมเชื่อว่าครั้งแรกมันเป็นความจริง
เออครั้งแรกคืออะไรเออ
ครั้งแรกก็คือเรื่องที่ผมไปเจอพระเนี่ยครับ
เหรอ
ครั้งนี้ผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าเข้าใจว่าเราอะไรสาระ
อืม
ไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟังเพราะมันเหนือ
อืม
มันเกินจริง หากจะเล่าให้ใครฟังเนี่ยก็คงจะมีแต่คนหัวเราะ
อืม
แล้วก็เข้าใจว่าผมเนี่ยน่าจะเบลอหรือไม่ก็คิดไปเอง มโนหรือว่า
อืม
หรืออาจจะแบบ อุปทานไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปเจอพระยังไงไปเจอพระยังไง
ซึ่งเรื่อง ตอนนั้นเป็นช่วงประมาณ ปี 2556 ปลายปีเป็นช่วงปลายปี
อืมอืม
ผมเป็นวันหยุดของผมผมไปเดินอิมพีเรียลสำโรง
อืม
ผมไปเดินอิมพีเรียลสำโรงผมก็เลยคิดได้ว่าเดี๋ยวเดินไปดูศูนย์พระเครื่องดีกว่า
อืม
ผมก็เลยเดินขึ้นไปดู ทีนี้มันช่องทางอ่ะมันเข้าได้สองช่องทาง
อืม
แต่ทางที่ขึ้นจากบันไดเลื่อนไปเนี่ยทางที่ใกล้ที่สุดผมจะใช้ทางนั้นเพราะมันจะมีสองช่องทางใช่ไหมครับ
อืม
ทางออกด้านหลังกับด้านหน้าผมได้เข้าด้านหน้า ก็จะมีเจอแผงพระ
อืม
วางเรียงกันอยู่เรียงรายกันตามยาวเลยครับ
อืม
แผงที่สามผมไปหยุด อยู่ที่แผงที่สาม แล้วก็ก้มมองไปที่แผงพระ
ทำไมเราถึงไปหยุดที่แผงที่สามอ่ะ
ไม่รู้ครับ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยจริงๆผมเนี่ย ด้วยความสัตย์จริงผมไม่อยากจะเล่าตรงนี้เลยอ่ะเพราะถ้าไม่เล่าตรงนี้มันจะไม่สัมพันธ์กับตอนที่สอง
อืม อืม อืมฮึ
ซึ่งห่างระยะห่างกันเป็น 6-7 ปีนะครับ
เหรอกับครั้งแรกทั้ง
ครับตอนที่สองเนี่ยใช่ครับใช่มันไม่ใช่ระยะใกล้ๆกันนะ
เหรอ อืมอืม
มันเป็นระยะที่แบบว่าห่างกันมากอ่ะ
อืม
จนผมลืมไปแล้ว
อืม อ่ะ
ผมก็เลยจำเป็นต้องเล่าครั้งนี้ก็คือพอผมหยุดที่แผงพระนั้นปุ๊บ
อืม
มันแปลกตรงที่ว่าผมหยิบพระองค์แรกเป็นพระของท่านด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นพระของท่าน
คือ เราชอบ
มันเป็นขุนพระขุนแผน
เราชอบขุนแผนหรือไงถึงเริ่มหยิบขุนแผน
เป็นพระหยิบผมหยิบขึ้นมามันอยู่ในตลับสแตนเลส
อืม
เรามองไม่รู้เลยว่าเป็นของใคร เพราะว่าเป็นพระเนื้อสีดำ
แต่รู้ว่าเป็นทรงขุนแผนใช่ไหม
เป็นทรงขุนแผนพอผมหยิบขึ้นมาดูเนี่ยผมเห็นเป็นขุนแผนอุ้มไก่
อ๋อ อืมอืม
ผมก็เลยมองพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง เจ้าของพระ ลุกขึ้น จากที่เขานั่งอยู่เขาลุกขึ้นยืนแล้วเขาก็บอกว่า คุณโชคดีแล้วเทวดารอคุณอยู่
อืม
เทวดารอคุณอยู่ผมคิดทันทีสวนกับเขาเลยว่าเป็นจิตวิทยาในการขาย
อืม
ในสำนึกเรารู้ทันทีเลยว่ามันเป็นจิตวิทยาในการขาย
ใช่ใช่
เขาจะเชียร์ให้ผมเนี่ยซื้อพระเขา
อืม
คือผมคิดในใจของผมเองเลย
ใช่ใช่ก็เหมือนกับคนขายลอตเตอรี่อ่ะ
ครับผมก็เลยถามว่ามีกล้องไหมครับ น้ามีกล้องไหมครับ เขาก็หยิบกล้องให้ผมกล้องส่องพระผมส่องดูเอ้า
อืม
ข้างหลังเป็นรูปลางๆซึ่งมันสึกมากเลยครับเป็นภาพพระที่ผมส่งไปให้พี่อูดูนะ
อืม อ๋อพระนี้ใช้แล้วเหรอ
พระถูกใช้มาแล้วอยู่ในตลับนะ
อืม
มันสึกนะพี่อู
อืมอืม
พระค่อนข้างสึกมากผมมองพยายามพิจารณา เขาพูดสวนกับผมพูดสวนกับผมมาผมเอ๊ะตัวหนังสืออ่านว่าอะไรผมถามเขา เอ๊ะตัวหนังสืออ่านว่าอะไรเนี่ยผมมองไม่ค่อยชัด เขาพูดสวนออกมาว่า พระขุนแผนหลวงปู่สวง
อืม
รู้จักไหมหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน
อืม
เอ้าเหรอครับ อ๋อนี่รูปหลวงปู่สวงเหรอผมก็พิจารณา
อืม
พอเขาพูดอย่างนั้นเขาโครงรูปหลวงปู่สวงก็ชัดเริ่มชัดเจนขึ้น
อืม
ถ้าไม่บอกผมก็ยังคงคลุมเครืออยู่เพราะว่าพระค่อนข้างตึก
อืม
ด้านหลังที่เป็นรูปหลวงปู่สวงเนี่ยค่อนข้างสึกมากตัวหนังสือก็อ่านแทบจะไม่ได้
อืม อืม
พอเขาบอกเราปุ๊บภาพมโนภาพในจินตนาการที่เราเคยเห็นท่าน ก็เลยปรากฏขึ้นมาก็ทำให้ภาพที่เบลอๆอยู่นั้นน่ะชัดเจนขึ้นมาอ๋อใช่จริงๆพูดกับตัวเองอ๋อใช่จริงๆเทวดารอคุณอยู่
อืม อืม อืม
คุณโชคดีแล้วนะ ที่คุณจะได้ไป
อืม
ผมยิ้มแล้วผมก็ถามเขาว่าเท่าไหร่ครับนะ
อืม
ผมถามแล้วก็เชิงหัวเราะ กุ้มกลิ่ม คือรู้ในความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะอุดหนุนเขาแล้วกัน
อืม
เขาบอก150 150มันคือราคาพระเก๊นะพี่อู
ใช่ใช่ใช่
เรารู้ได้ทันทีเลยในสำนึกของเราอะพระองค์นี้ไม่แท้
อืมอืม ใช่
เพราะว่า ผมจะขอกล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ พระหลวงปู่สวงเนี่ย ที่ตามตลาดตามท้องตลาดนัดตามอะไร ไม่มีมาตรฐานเลย
ใช่
ไม่มีมาตรฐานเลยขาดความสวยงามขาดความคมชัด
อืม ใช่
เราประสบการณ์จากที่เรามองเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นพระโรงงาน
อืมฮึ
แล้วความชัดเจนความรู้เราก็ไม่มี ความรู้ที่ หมายถึงความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของท่านสร้างวัดใดบ้างผู้ใดเป็นผู้สร้าง
อืม อืมฮึ
พศใดบ้างที่เป็นพศที่สร้างออกมา ท่านมรณภาพปีไหนผมยังไม่รู้เลย ตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยพี่อู๋ตอนนั้นผมไม่รู้จริงๆครับ
อืม อืม
เพราะผมไม่เคยอ่านหนังสือประสบการณ์ของท่านเลยไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ตอนนั้นที่เราหยิบขึ้นมาเราก็ไม่รู้จักหลวงปู่สวงหรือว่าได้ยินข่าวบ้าง
ผมรู้แต่ว่าไม่รู้เรื่องรายละเอียดของท่านนะผมไม่รู้เลย เกี่ยวกับประสบการณ์ของท่านว่าท่านอยู่เถียงนาท่านมรณภาพปีนั้นปีนี้อ่ะ ผมไม่รู้เลยพี่อู๋ด้วยความสัตย์จริง ทีนี้ มันเกินที่เราจะคาดเดาได้เป็นพระที่ผมไม่ได้มีความอยากได้เลย ถึงซื้อก็ซื้อ ในความเข้าใจว่าเป็นของเก๊ อุดหนุนเขา150พระนี่คือเก๊แน่นอนในตอนนั้นความรู้สึกของผมพระคือเก๊แน่นอน แล้วน้าแกก็มีอายุ ผมก็พางคิดไปในใจว่าอุดหนุนเขาแล้วกันเขาคงขายไม่ได้ ผมเลยล้วงตังค์ให้เขาไปแล้วก็ผมใส่เสื้อเชิ้ต ผมเลยพอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บผมก็เอาพระนั่นน่ะใส่กระเป๋าเสื้อ ผมก็พลางเดินออกมาพอเดินพระออกมาจากร้านเขาผมก็ยังคิดอยู่ว่าเราโดนหลอกแล้ว คือคิดเล่นๆในความรู้สึกของตัวเองเนี่ย
แต่มันไม่เท่าไหร่นะ150 บาท
ใช่แค่150 บาทเองเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเราอุดหนุนเขา เดินไปไม่ถึงประมาณไม่ถึง39นะ ถ้าคิดเป็นระยะเป็นเมตรน่าจะไม่ถึง30 เมตร พอสิ้นความคิดว่าไม่เป็นไรเราอุดหนุนเขาผมหันไปอีกทีไม่เจอเขาแล้ว
แผงเขา
แผงเขายังอยู่แต่ตัวเขาไม่อยู่
แล้ว เอ๊ะแต่ว่าแผงยังเป็นแผงเดิมอยู่หรือเปล่า
ไม่แผงเดิมเลยผมจำไม่ได้พอผมกลับไปยืนไปเดินกลับไปเอ๊ะ เรากลับจำไม่ได้ว่าพระมีอะไรบ้างหน้าพระ
ที่แผงของเขา
มันเป็นเรื่องที่แปลกใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกเรื่อง ในความรู้สึกที่แปลกเนี่ยผมมาคิดอีกหลายปีนะ อีกหลายปีผมถึงมาคิดว่ามันผมถึงมาทบทวนว่ามันแปลกมาก เอ๊ะมันแปลกจังเลยอ่ะมันเป็นความอัศจรรย์ใช่ไหมเนี่ย
แปลกตรงไหนที่เราคิดว่าแปลกยังไง
ผมกลับไปไม่เจอเขา เป็นคนอื่นนั่งอยู่แทนที่เขาพี่อู เป็นที่ไม่ใช่เขาน่ะ ผมเอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้ พูดกับตัวเองในความรู้สึก ผมเดินกลับไปเนี่ยมองที่แผง ไม่ได้ก้มหยิบพระหรือว่าสนใจพระเลย มองกวาดไปว่าเป็นแผงเดิมไหม ผมก็ยังหันไปที่ต้นแผงแผงที่สอง แล้วก็หันไปแผงที่หนึ่ง แผงนี้มันก็แผงที่สามนี่นาก็พูดกับตัวเอง เอ๊ะแต่ทำไมมัน จำเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแผงที่เราหยิบ ใช่หรือเปล่า มองย้อนขึ้นไปข้างบนแผงที่สี่ที่ห้าที่หก ไม่ใช่เขา เป็นผู้หญิงเป็นวัยรุ่นเป็นคนแก่ผู้หญิงนั่งอยู่ ไม่ใช่คนที่ผมซื้อพระเขาอะ
อืม
จนคนที่เขานั่งตรงนั้นน่ะเขาเงยหน้ามองผม เงยหน้ามองแล้วพางยักแบบเบาๆยักหน้าแล้วตาเหลือกตาเบาๆว่ามีอะไรเหรอ
หืม
จะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อือฮึ
ความคิดของเขาเหมือนเขาเริ่มไม่พอใจเราแล้ว
อือฮึ
ว่าเราไปมองหน้าเขา
อืม
แล้วเราไม่ได้ถามสนใจ สินค้าของเขาด้วย
อืม
ผมเอ๊ะอ๋อเปล่าครับไม่เป็นไรครับผมก็เลยเดินผ่าออกมาเลย
แล้ว
แล้วก็เดิน
เราน่าจะพูดนะว่าเมื่อกี้ผมเช่าพระมาองค์หนึ่งเป็นขุนแผน คุณลุงที่นั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้เอ๊ะไม่ทราบว่าหายไปไหนแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนั้นผมเข้าใจว่าผมเบลอร์ผมเข้าใจว่าเราคงคิดมาก
เนอะ
แต่ก็หาคำตอบแต่ก็คาใจนะพี่อู
อือฮึ
ส่วนตัวผมเองผมก็คาใจนะ คาใจจนออกมาจากตลาดนัดอ่ะ ไอ้ตลาดอิมพีเรียลน่ะชั้น 4น่ะ
อืม
จนผมเดินลงมาแล้วผมยังเอ๊ะช่างมันเถอะ คิดไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
เพราะพระนี้ก็ไม่น่าจะเป็นของแท้
อืม
คือคิดอย่างนี้ไม่เป็นไรช่วยเขาไปเราคงสับสนเอง
แต่ว่าพี่อู๋นะคิดอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่าพี่อู๋เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือเป็นลูกของลุงรอง ลุงรองที่เป็นคนที่พี่อู๋เคยลงคลิปเพราะลุงรองจะเป็นคนที่เคยพาพี่อู๋ไปถ่ายทำ
ครับ
ทุกที่ที่หลวงปู่ไปหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับผมเคยได้ดู
ในคลิป เคยเห็นในคลิปไหม
ครับผมดูหลายคลิปอยู่ครับพี่
นั่นนะ เพราะว่าลูกของลุงรองเนี่ย แกก็มีเหรียญที่ลุงรองให้มา แล้วมันรถกระบะมันชนเนี่ย3 ครั้งครั้งแรกนี่เละเลยนะ ทั้งรถทั้งคันเละหมดเลยนะ
ครับ
มันแค่ซี่โครงหักทะลุทิ่มปอดนิดเดียวตัวนั้น
ครับ อืม
แล้วก็ครั้งที่สองก็เละอีก
ครับ
มันไม่เป็นไรเลย
ครับ
3 ครั้งมันไม่เป็นไรเลยพี่อู๋ก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ครับ
ไอโอไอ อมดูพระหน่อยสิวะพ่อให้อะไรมาบอกพ่อให้เทวดาเล่นดินมา บอกใส่กำปั่นมา คือหลวงปู่หยิบกำมาให้แล้วก็พ่อเอามาใส่กำปั่นแล้วก็แบ่งมาให้ผมเนี่ย บอกว่าเขาดูหน่อยดิวะ
ครับ
พี่อู๋หยิบพระดูปลอมแน่นอน
อืม
ปลอมแน่นอน
ครับ
คือมันไม่ใช่เป็นหลวงปู่เลยคือไอ้อันนี้ต้องมาจากเขมรแน่นอนเลยไม่ใช่ ในโรงงานไทยด้วย
อ๋อ
เพราะโรงงานเขมรเนี่ยทำช่วยมาก
ครับ
ก็ยัง3 ครั้งอ่ะ
อืม ครับ
คิดดูสิ
ครับ
ขอให้มีชื่อหลวงปู่กับรูปหลวงปู่ก็โอเคแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ของผมเนี่ยมาทำให้ผมเชื่อคือตอนที่ผม จากนั้นอีก5-6 ปี ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ไม่ใช่เรื่องผมคิดไปเอง
อืม
เหตุการณ์ครั้งที่สองเนี่ยมาสนับสนุนให้ผมเนี่ยเชื่อในเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า นั่นคือปาฏิหาริย์
ยังไงที่ทำให้เราเชื่อว่า
ระยะเวลา4 ปี 5 ปี 6 ปีผมจำได้ว่าน่าจะเป็นปี 2561 61 62เนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะมัน10 ปีแล้วนะพี่อู๋ ผมมาฝัน ผมจะขอกล่าวอย่างนี้ก่อนว่าชีวิตของผมค่อนข้างลำบากครับพี่อู๋ จะมีปัญหาเรื่องการเป็นอยู่ปัญหากับแฟนปัญหาเรื่องเงินทองอยู่ตลอด แต่ผมพยายามใช้ธรรมะเข้าข่มคือใจเย็นอย่างเดียว ผมก็จะคิดว่าเป็นกรรมของเรา แต่ก่อนหน้านี้พี่อู๋ผมขอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อน ประมาณสักช่วงประมาณสัก 2550 กว่าๆเนี่ยผมมีความคิดว่า มีความรู้สึกในใจว่า จะมีหลวงพ่อหลวงปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดช่วยผมได้บ้างนะ ชีวิตของลูกลำบากเหลือเกิน เพราะผมฟังธรรมะมาเป็นสิบสิบปี ฟังทั้งที่ไม่เข้าใจผมเปิดวิทยุทั้งวันเลยวิทยุ AM คลื่นของ101.01มีนบุรีเนี่ย มีรายการธรรมะตลอดทั้งคืนทั้งวัน จนไปถึงเที่ยงคืนน่ะ ทีนี้ ตอนพอผมเลิกเหล้าแล้วผมก็เลยหันมาฟังอย่างคือตั้งใจฟังตั้งใจศึกษาอย่างจริงจัง เพราะต้องการที่จะห่างจากสังคมเดิมที่ผมเลิกกินเหล้าด้วย
ไอตอนที่เราไปหยิบพระครั้งแรกขุนแผนนี้เราตอนนั้นมันยังดื่มอยู่เปล่า
ผมเลิกแล้ว
อ๋อนั่นเลิกแล้วเหรอ
ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกได้ประมาณ2 ปีแล้ว เข้าปีที่3เข้าปีที่3นะครับพี่อู๋
ยังนึกว่ายังดื่มอยู่อาจจะ มึนแล้วก็หยิบมาแล้วก็ลืมจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ผมแล้วผมกินเหล้าผมรู้เรื่องเนี่ยผมไม่เคยแบบเมาเละเทะนะ พี่อู๋แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าตอนนั้นน่ะ น่าจะเป็นช่วงจากที่ผมใช้จิต เกิดจาก แรงอธิษฐานของผม เวลาที่เกิดปัญหาผมจะคิดแบบนี้ทุกครั้งเลย ว่าจะมีหลวงปู่หลวงพ่อรูปใดช่วยลูกได้บ้าง ลูกจะทำยังไงลูกจะต้องไปอาบน้ำมนต์หรือจะไปทำยังไงไม่เคยได้ไปไหนมาไหนกับเขาเลย ไม่เคยได้ไปสะเดาะเคราะห์ไม่เคยได้ไปแต่ไปปล่อยปลาไปปล่อยเองอะไรเอง ไม่ได้ทำมีวิธีรีตองอะไรปล่อยเองทำเองทำบุญให้เงินให้ทานเขาแล้วก็คิดเป็นบุญว่ากุศลที่เราสร้างแค่นั้นเอง เนี่ยในสำนึกของผมนะผมคิดตลอดเวลาว่า จะมีหลวงปู่หลวงพ่อรูปใดบ้างนะที่จะช่วยลูกได้บ้างชีวิตของลูกลำบากจังเลย ตอนนี้ลูกอายุ40กว่าแล้วตอนนั้นนะครับ อายุย่าง40 41แล้ว ผมเริ่มที่จะแบบ จะอิ่มตัวกับหลายๆอย่างเริ่มจะหันเข้ามาแบบมีสติ ในการใช้ชีวิตแล้ว เริ่มเข้าใจแล้วว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นคนมีกรรม ก็เลยคิดไปเองนะพี่อู๋เนี่ยแหละมันถึงทำให้เกิดเหตุการณ์แรกผมว่านะหลวงปู่สวงถึงมาเมตตาผมแต่ตอนที่ท่านมาเมตตาที่ว่าไปเจอพระแล้วซื้อพระเนี่ย ได้พระมาแล้วอีก6 ปีนะ ผมเอาพระนั้นไปใส่กล่องกระดาษไว้แล้วไม่ได้สนใจเลยครับ
อืม
ด้วยความสัตย์จริงไม่ได้สนใจเลยไม่ได้สนใจที่จะเอามาใส่ไม่ได้เชื่อว่าจะเป็นของแท้
อือฮึ
ไม่ได้เชื่อว่าจะท่านจะศักดิ์สิทธิ์จะมีอะไรอภินิหารอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าครั้งนั้นเป็นความเข้าใจของเราที่แบบเราอาจจะสับสน อาจจะแบบ จำอะไรไม่ได้เอง
อืม
คิดไปอย่างนั้นไม่กล้าเล่าให้ใครฟังแต่ผมมีสติ ผมว่ามันเป็นแบบที่ผมพูดมาตอนที่พูดทั้งหมดนะครับ
อืม
ว่าผมไม่ได้โกหกตัวเองไม่ได้หลอกตัวเองไม่ได้เมาไม่ได้เบลอไม่ได้อดนอน
อือฮึ
ไม่ได้ขาดยาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงแต่เราจับทางไม่ถูกเองเรา หาต้นสายปลายเหตุไม่ได้ ผมยังไม่รู้จักพี่อู๋นะ
อือฮึ
ตอนที่ผมฝันน่ะ เรื่องเนี่ยมันทำไมถึงทำให้ผมเชื่อ ผมมาเชื่อตอนผมเจอรายการของพี่อู๋
นานหรือยังเนี่ยนะ
ความฝันจากเหตุการณ์ครั้งแรก ปี 2556 ปลายปี
อือฮึ
จนมาถึงปลายปี 2561
อือฮึ
ระยะเวลา6 ปีอ่ะ พี่อู๋6 ปีกว่า
อือฮึ
ผมถึงมาฝันนะครับ แล้วความฝันครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผมคิดถึงหลวงปู่สวงเลย
ฝันยังไงอ่ะ
คืนนั้นผมก็ยังอยู่ในช่วงระยะนั้นก็เป็นช่วงที่ยังชีวิตยังอิลุกขลุกขลักอยู่ ไม่ได้ถึงกับเครียดอะไรหรอกครับนอนตามเวลาปกติเนี่ยแหละ
อืม
แต่ผมฝันช่วงประมาณสักตี 3ย่างเข้าตี 4เนี่ยแหละเพราะผมสะดุ้งมาประมาณตี 4
นี่เป็นแค่ปาฏิหาริย์ครั้งแรกที่ได้เหรียญหลวงปู่มาบูชาด้วยความไม่ได้ตั้งใจ แต่เชื่อเถอะครับว่าความบังเอิญไม่มี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น มันมีเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น แต่เหตุที่ทำให้เกิด เราอาจจะไม่รู้ ในความฝันในครั้งนี้ มีส่วนเกี่ยวโยงไปถึงพรายกุมารที่อยู่ใต้ฐานพระขุนแผนหลวงปู่สวง ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เหมือนเป็นปริศนาธรรมที่หลวงปู่กำหนด ในคลิปหน้า เราจะได้รู้ว่าอะไร ทำให้คุณธนวัฒน์ศรัทธาหลวงปู่สวงหมดหัวใจ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นได้เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ